กลับมาพบกันอีกรอบเพื่อนๆในรายการ MADCEO solarguru วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงรูปแบบของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริษัทที่เราอยู่เนี่ยก็คือบริษัท PowerVault ประเทศไทยจำกัดนั่นเอง ซึ่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบโซลาร์เซลล์เลย รูปแบบที่หนึ่งเลยเนี่ยครับก็คือเป็นรูปแบบที่เราเรียกกันว่า rooftop rooftop ก็คือบนหลังคา พอเราพูดถึงว่าบนหลังคาเนี่ยมันมี สามสี่ หลังคาที่เราพูดถึงกัน หนึ่ง คือหลังคา metal sheet สอง คือหลังคากระเบื้อง สาม ก็คือบน slab คอนกรีตนั่นเองนะครับ metal sheet เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงาน กระเบื้องก็จะเป็นบ้าน ส่วน slab คอนกรีตเนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาคารสำนักงาน หรือไม่บางทีโรงงานเป็น slab คอนกรีตก็มีนะครับ รูปแบบที่สองก็คือเป็นรูปแบบ solar float float ด้วยตัวมันเองก็คือลอย ลอยอะไรครับ ลอยน้ำนั่นเอง รูปแบบการติดตั้ง solar ในรูปแบบนี้ก็คือเป็นการวางทุ่นนะครับ อยู่บนพื้นผิวน้ำแล้ววางแผ่น solar เนี่ยบนทุ่นอีกทีหนึ่ง รูปแบบ float ที่อยู่ในน้ำเนี่ยครับสำคัญนะว่าน้ำที่อยู่ที่โรงงานเนี่ยจะต้องเป็นบ่อพักน้ำดีนะครับ ไม่ใช่เป็นน้ำเสีย หรือว่าเป็นน้ำที่มีความเป็นกรด เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะถูกวอยในเรื่องของการประกันแผ่นหรือไม่ก็ทุ่นที่อยู่บนน้ำ รูปแบบสุดท้ายรูปแบบที่สามเนี่ยครับก็คือ solar farm นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกันมานานแสนนานเลย ก็คือการเป็นการที่ปักเสา ไม่ว่าจะเป็นเสาปูนหรือว่าเสาเหล็กเนี่ยลงบนพื้นดิน แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์บนเสาค้ำนั้นอีกทีหนึ่งนะครับโซลาร์ฟาร์มนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็ต้องเป็นพื้นดินที่ถูกจัดสรรมานะ คือมีการถมมีการปรับหน้าดิน ให้ long term ระยะเวลาที่ผ่านไปแล้วเนี่ยดินจะไม่เกิดการทรุดตัว แล้วทำให้ระบบโซลาร์เซลล์ทรุดลงไปด้วย นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับโซลาร์ฟาร์มนั่นเองครับ ทั้ง สาม รูปแบบนี้ที่ผมพูดไปครับ ไม่ว่าจะเป็น roof float หรือว่าฟาร์ม ล้วนมีการติดตั้งที่ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วทั้ง สาม ระบบนี้ก็ลดค่าไฟเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ